เอาละครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับเกม PC กันบ้างนะครับ ในเกมฟรีของแอป Steam นะครับ The Final นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นกับน้องๆนะครับมาเล่นเกมครั้งแรกนะครับในเกม
สไลด์กระโดดอ่ะมันจะจำข้างหน้า เนี่ยมีคนมาเกมตู้ละ
PC ในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยนะครับ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ติดแฟดติดแฟดติดแฟด
ข้างๆข้างๆเจ็บ ข้างๆเจ็บ ตายหนึ่ง
โอ้ยตรงนี้สามได้หนึ่งได้หนึ่ง
ตายสอง ตาย
ได้สองสวย
เก็บตู้ไป
ผมจะตุยผมจะตุย
เอาตู้เดี๋ยวพี่ไปเอาตู้เอง
เนี่ยเพื่อนเอามาแล้ว
โอเคพี่ไปเอาตู้เอง
เอาไม่ใช่นี่หว่า
เพื่อนเรา ไปตู้
ไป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 
นู้น
Move up on cash out B.
โอเวอร์ เพราะว่าไอทีมนั้นอ่ะมันไปตู้ A ละ
อืม
เฮ้ย เอ๊ะไง ไปแล้ว เห็นแล้วน่ะซับกัน
ไปหามุม
กระจุยอ่ะ อุ้ยใครแฟดอ่ะ มันแฟดเข้ามาเหรอ
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Enemy got me.
พุ่ง มาดิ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 
อันนี้ซับอยู่ซับอยู่ซับอยู่เล่นเลย
พี่โดน ใจเย็นน้องใจเย็นสมมติไปก่อน
ขวามาขวามาขวาชิด
ถือปืนถือปืนยิงถือปืนยิงก่อน ตาย
สวย เฮ้ย เอาจังอะ
กูเจ็บกูเจ็บ เราโดนหมดเหรอ เกดถือปืนยิงมาก่อนเกด เออแล้วค่อยไปชุบพี่
ต้อง
ปั๊มปั๊ม จี้จี้กดคลิกซ้ายแล้วก็ปึ๊บกดคลิกซ้ายเออนั่นแหละ สวยน้อง
โดนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ใครตายโดนแก๊สเหรอ
ผมตุยผมตุยเออโดนแก๊ส
อย่าไปเล่นอย่าไปเล่นกับไอ้นี่มันเยอะ
โลพอดี
Back in play.
เฝ้าไว้เฝ้าไว้
Scanning for opponent. Reload.
The Shock and Awe just made their return to the arena.
น่าเล่นจัด มันอ่ะมองเลย ซับกันดียิงคนยิงก็ยิงมันคนซับก็ซับกันมันอ่ะซับแล้วซับอีกอ่ะ เติมไม่พักอ่ะ
มันแฟดมามันแฟดมา
โอเคมาแล้วข้างหน้า
โดนแฟดโดนแฟด
เจ็บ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 มาก เฮ้ยมาหลังมามันเอาพี่ก่อน หยิบมาพี่ก่อน ยี่โดนไฟตัวเอง
ข้างหน้าเจ็บมากพี่นัดเดียวเลยเหลือขึ้นทีเดียว ใช่ปะ
ตาย
สวย
ตอนนี้ชุบไม่ได้
Enemy
อย่าตายสามเด้อ
ชุนละมุนจัดเลยตอนเนี้ย
อีกนิดเดียวเพื่อนยื้อตู้ก่อนเอ้ยแต่ไม่เป็นไรมันเคไม่ได้มันเคไม่ได้
สวย
สวย เฮ้ยเพื่อนเราเล่นดีเพื่อนเราเล่นดีเพื่อนเราเล่นดี เพื่อนกำลังชุบเองอยู่
อืม
เองก็มาชุบพี่
Moving into first place, the Ultra Rares.
อ๋อเพื่อนก็เล่นฮิวเหมือนกัน
The Ultra Rares are back in full numbers after being down to one contestant.
เพื่อน โดนกิด ชุบเพื่อนชุบ เพื่อน
Very impressive teamwork there.
สมมติให้ เล่นไปก่อนกิดเล่นไปกิดเล่นไปกิดเล่นไป
Cash out complete, and the Live Wires just got richer.
กิดเล่นไปกิดเล่นไป
อ่าฮะ
เพิ่มเลยพี่เพิ่มเลยพี่
Okay, let's go.
Oh, look, a new vault is ready to be opened.
สวย แล้วต่อ
Team wipe calamity for the mighty.
เสียงเหมือนทางซ้าย
With that, they've gone from will to
กิดเสียงทางซ้าย
that's a
เจ็บ
อ่าอ่าหาอยู่
แตก พิมพ์ไว้
ได้ปะ
หมดตีมหมดตีมตายหมด ไปเอาเงินตู้สาม
แม่งโดนจังละตอนนี้
เจอตึงไงเฮีย
The Live Wires are opening Vault 4.
ไม่นัวเนี่ย
<laughs> แม่ง โดนจังเลย
The Shock and Awe have respawned.
เฝ้าเงินก่อนให้มัน drop
Scanning that area.
ขอบคุณ follow ใหม่ด้วยครับตอนนี้เราตามสีชมพู อยู่
We're halfway through the match, and I bet the sponsors are impressed with the play so far.
พันหนึ่ง
This is intense.
มีคนมาข้างหน้า เจ็บสวย
โดนโดน
มีคนมาอีก
มีอีกมีอีกมีอีก
ข้างหน้าข้างหน้า
Enemy spotted. Up there.
แฟดแฟดโดนแฟดโดนแฟด
โอเคกำลังตามไป
ข้างบนข้างบนข้างบน โดนแฟดโดนแฟด
เจ็บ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 
จะตุยจะตุย
เจ็บ ตาย ตายมากิด
มีอีกตัวขวา
ขวาเหรอ
เนี่ยเนี่ยอยู่กับผมเนี่ย
อย่าไปช่วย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 
The Live Wires have commenced a cash out.
ข้างบนเหรอ
มันลำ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 
มาแล้วมาแล้วมา
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บตาย
สวย
ยังไม่หมดยังเหลืออีกตัว ตายมาอีก ตาย
เหล็กตัวสร้างมาก
ตายไหม เจ็บตาย
เออ
เลือดกูหมดไอ้กินเฮ้ยกูจะไปช่วย
A long-awaited return to the
เพื่อนเพื่อนเราโดนเพื่อนเราโดน
ผมก็ปิ่มเลยอะ
Shock and Awe.
แข็งจัดเลยอะ
Our contestants will have to aim high as cash out stations are suspended in the air.
ขึ้นไป สูงก่อน ขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อน
The Live Wires are unsealing Vault 2.
ตาต้องดีหน่อย เกมนี้
Throwing sonar grenade.
โดน
To ignite this match,
โดน
first elimination
มันยึดอยู่ข้างบนตึก
to turn up the heat.
อืม
โดน
Folks.
ขึ้นยังไงวะ ขึ้นยังไงอ่ะ
จำขวามันมีไอ้คนจำอยู่
โอ้โดนสามตัว สามตัวเลย
ต้องห่วงน้อง
เล่นประมาณไม่ตัว
Flashing crack. Throwing smoke grenade.
เกตไอเกต
หมายโดนลุม สองตัว
มันลง
สามเลย
สามตัวสามตัว โดนโคตรยาก
โอ้ย ตาย
Connecting now for the Live Wires.
เอา ดิเอาดิ
They've started the match's first cash out.
ซ้าย
แป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งทีละคนทีละคน อย่ามาช่วยอย่ามาช่วย
The Powerhouses picked up a cash box.
เดี๋ยวไปเก็บไอ้นี่ ก่อน
เพื่อนมันอยู่นี่วะ
The Steamrollers are back in full numbers after being down to one contestant. Very impressive teamwork there.
ขานัดเดียวขานัดเดียว
ตาย ทีมไว้
ไหน
โอ้ร่วง
A wipeout and a setback for the Ultra Rares.
มาเดี๋ยวช่วยช่วยช่วย
Ethan working its magic. Smoke grenade out! Tossing a flashbang!
Cash out set in motion by the Powerhouses.
ต้องไปตู้เงินว่ะ ตู้ B ก็ได้ตู้ไหนก็ได้เลือกเอา
Head to cash out station A.
ได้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 บีน่ะ
ตู้ B ใกล้สุด
The Ultra Rares are back in action.
เจ็บมาก
ขวาขวาขวาฟรี
หืมโคตรเจ็บ
เอาตอนไหนเหมือนกันวะ
ในตู้สองตัวพี่
Sonar grenade out!
เอ้ยกูจะไปช่วยไงดีวะเนี่ย
Smoke's out!
อันนี้คือมันหมอกลงใช่ปะ
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มึงเกิดมาเลยพวกมึงเกิดมาเลยกูไม่ไหวละกูรอดมาให้ละ สวย
โดนโดน
ไปเอาตู้อีก2ตัวอยู่ข้างใน ต้องไป จัดการแม่ง
Sonar grenade out! Flash crack!
Ouch!
โดนแฟด
The Powerhouses suffered a wipeout.
โดน1ตัว
The contestants did a real demolition job on them.
ยิงยากชิปขาย
Deploying a surprise!
เจ็บ ตายกดตู้
สวย
มีหลังมา
หลังเข้าหลังเข้า
เจ็บตาย
โดนโดนโดน
โดนมาอีก กดตู้เลยกดตู้เลย
ดึงนะดึงตู้นะดึงตู้อยู่นะ
ดึงเลยดึงเลย
อืม
เจ็บ หนึ่ง
Fantastic steal by the Steamrollers.
Aggressive and aggressive.
ตาย พิมพ์ไว้
ไม่ไม่
ถอยถอยทุบหนึ่ง
ซ้ายมาซ้ายมา
วู้ฮู้
มีดมามีดมามีดมา
วู้ วู้ฮู้ เจ็บ ตาย เอ้ยลูกบอล
ไม่ไม่พี่เจ็บ
เรื่องนี้เอาเลยเอาเลยเลย
ตาย
เล่นเลยเล่นเลย
ผมว่าตัวเจ็บมาก
ข้างหลังมาข้างหลังเจ็บ
Bada bing!
ทุบอยู่ตาย
Cash out for the Steamrollers.
ไป อีกตัวมา ขวามา
เหลือมีดอีกตัวเหลือมีดอีกตัวนึงขวามา
ไม่ไม่
ปีน
Just what the doctor
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ปีนทำไม มันจำหนี
Halftime. Don't touch that dial.
หายไปไหนวะ
Things can change pretty quickly around here.
นี่ไง
เอามาหน่อยมาหน่อยไม่เห็น
mark แล้ว mark แล้ว mark แล้วเจ็บมากเจ็บมาก
หลังเข้า
โดน
A timely lead for the Steamrollers.
นายหน้าเข้าอีก
มีอีกมีอีก
Ultra Rares are busy on
ตายตาย
ตีไว้สวย
ไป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 
วู้ฮู้ มีอีกบนหัวมา
เอาดิเอาดิโผล่ไปดิ
หลังหลัง
ของเข้าอ่ะ
หลังเข้า
โอ้ตายเลย
เจ็บเจ็บชุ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 บ
เจ็บมากมากมาก
สวยไปต่อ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 
The Ultra Rares got the cash box.
ข้างบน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 หัว
Keep close. Fight together.
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
Enemy spotted.
The powerhouse has just made their return to the arena.
อยู่กับผมอยู่กับผม สองตัว
ไป
ไม่ไม่
จัดไป
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว ไม่ไหว
อยู่ล่างอยู่ล่าง
มันไปไหนวะ
ไอ้เหี้ยกูเอาไม่เห็นหรือว่า กูมั่วจัด
นี่ไงข้างบนสองตัวข้างบนสองตัว
โอเค เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
โดดโดดโดดชั้นสองเจ็บมาก ปีนบันไดปีนบันไดขึ้นสนาม
โอ้พี่โคตรแรง
Charging ahead for the moment, it's the Live Wires.
พี่แบส
เต็ม10ให้เท่าหวา
วู้ฮู้ วู้ฮู้ เข้าไปเลย
Screen.
ไปต่อ เต็ม10เกมนี้ผมให้10อยู่แล้วสนุก กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
Okay, there's a new event coming up in the round for our contestants.
ไป มาแล้วข้างหน้า
The Ultra Rares are initiating a cash out.
โดน
ขวาขวาขวา
ครึ่งหลอด
ขวาขวา
2 เมตรตาย
โดน
อีกตัวนึงเจ็บ
นี่
โดนเจ็บ
ตาย
สวย
But our contestants are just a few steps away
โล่งๆอย่างนี้ดูสนุกเลย
อุ้ย สวยสวยไปต่อ
from fame.
Only if they can stroll past all the hazards in this arena.
ไปต่อ
It's not easy, that's for sure.
Mowing down the opposition currently, it's the Steamrollers.
ซี สวัสดีครับ
ตีเหรอโอเค
ตัวคัสสายฟ้าหมด19 CP เติม160สุดยอด
แจ๋ว
เอ็ดใจจัง
ถึงปะวะ
Scanning that area.
อุ้ยเนี่ยข้างหน้า
Sonar grenade out.
มีจัมแพดอยู่
reload
ข้างหน้าเต็มเลย
Throwing sonar grenade.
โดนหนึ่ง สองตาย
ตายหนึ่ง
สวย ขวาขวาฉีกขวาตัวหนึ่ง
ขอเจ็บขอเจ็บ
ข้างบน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  เคมตู้มีคนเคมตู้มีคนเคมตู้
On the way to glory.
ข้างบนข้างบนหัว
Cloud out.
มาแล้วมาแล้ว
Brightening things up.
ในสมกตัวเจ็บได้
ตายตาย
สวยน้องข้างบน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 ไหนวะข้างบนไหนวะ
ข้างบนว่ะ
มองไม่เห็นนะ
อุ้ยข้างบนนู้นเลยเหรอ ไกลไปเปล่า กระโดดมาแล้วโดดมาแล้ว
เอ้ย โดดมาโดดมาโดดมา
เอาแม่งเลยโดดมาเอาแม่งเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วตาย
อยู่อยู่อยู่
สวย ไปเคมตู้ไปเคมตู้
สายมาเหม
สีม่วงอยู่หน้าเรา
จะตายว่ะ
เจ็บ
แป๊บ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 
เจ็บ เจ็บ
ได้หนึ่ง
ตายไปไปกดตู้หมดตี้ มาเร็วมาเร็ว
Contestants will need to stay focused out there.
หิวไม่อยู่หิวอยู่
ในจุดเจ็บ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 ครึ่งหลอด ไปไหนวะ
กูกดตู้ชุบชุบจู
เอ้ยมีดมามีดมา
สวย ได้เราเคมได้เราเคมได้
ตายไม่ตาย
ชุบ
คนหนึ่งจะตาย
ชุบชุบปั๊มโป๊ะโป๊ะ
โอ้โหแก๊ส
โป๊ะโป๊ะโป๊ะ
The Ultra Rares are
เราเคมตู้เราเคมตู้ได้เราเคมตู้ได้
เจ็ดแม่งเอ้ยเดือดจะบ้าเลย
Rollers aren't taking their collective foot off the pedal.
โคตรนัว
That's their second cash out in a row.
มันมาชุบเพื่อน ละ
ไม่เป็นไรเราแต้มเราฉีกแต้มเราฉีก
เอ็นวิจับ
มันโดนแก๊สเราสองอันรัวๆเลยอะ
สองตีไง
10 seconds.
เฮ้ยสไนแม่งตึงว่ะ ฮะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับเกม The Final ในแอป Steam นะครับเกมฟรีของเรานั่นเองนะครับผมก็มาเล่นเป็นครั้งแรกนะครับถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ
เอาว่ะ